สวัสดีครับทุกคนครับพบกันเช่นเคยกับผม Man kosin นะครับที่เพจ Man kosin ครับแล้วก็ฝากเข้ามาติดตามพูดคุยกันเป็นกลุ่มบอลไทยคุยข่าวกันแบบ Exclusive ครับที่ ไลน์ แอดนะครับ แอท Man kosin วันนี้ฟุตบอลไทยลีกครับมีให้วิเคราะห์กันอยู่สามคู่นะครับเตะกันแค่วันเสาร์หมดเลยนะฮะสามคู่นี้อ่าก็จะเป็นเกมคู่แรกระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นความพร้อมของขอนแก่นเนี่ยไม่มีสองผู้เล่นที่ยืมตัวมาจากบุรีรัมย์ก็คือยศพลเชียงดาและก็ทางธีรกรอสุรินทร์นะครับแต่ตัวหลักรายอื่นๆอยู่กันครบครับอิฟสันเมโรโรโมโรกาบาวนะครับรวมไปถึงแนวรับมีโจโชกรอมเมนอเลเวียล่านะครับอดิศักดิ์ซอสูงเนินตรงกลางก็มีปานเดชาเงินประเสริฐคอยเคลื่อนเกมก็ถือว่าสภาพทีมเนี่ยสำคัญคือการขาดประตูมือหนึ่งอย่างยศพลไปนี่แหละนะครับส่วนบุรีรัมย์ครับต้องรอเช็คความฟิตของสุภชัยใจเด็ดนะฮะส่วนดิเกาเห็นข่าวว่าเจ็บอีกแล้วก็เจ็บบ่อยมากนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็อยู่กันครบนะครับแนวรุกมีโจนาธานโบริงกี้อายุมาซิก้านะครับมีทั้งสุภโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาที่เล่นได้ดีกับทีมชาติรวมถึงตรงกลางก็มีรัตนกรใหม่คามินะครับกองหลังก็ใช้ทั้งภาษาวิบูลย์เรบินซูลาก้าได้เหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายธีรทรแบ็กขวานิรบดินทร์ประตูศิวรักษ์นะครับก็ถือว่าบุรีรัมย์ค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าเยอะเลยบวกกับสถานการณ์ที่บุรีรัมย์เนี่ย ถ้าเกมนี้ชนะนะครับแล้วก็สมมุติว่า บี จี ปทุมไม่สามารถชนะท่าเรือได้บุรีรัมย์เป็นแชมป์เลยคือตอนนี้บุรีรัมย์เหลือสี่นัดนะครับต้องการอีกแค่สี่คะแนนนะฮะแต่ถ้าเกิดจะเป็นแชมป์ตั้งแต่เกมนี้เลยก็คือชนะเกมนี้ บี จี ไม่ชนะก็จบเลยนะครับและบุรีรัมย์ก็เตรียมจะฉลองถ้วยแชมป์ในบ้านตัวเองในเกมกลางสัปดาห์วันพุธเจอกับเชียงรายนะครับวันที่หกเมษายนคือถ้าเกิดวันนี้ชนะหรือว่าเอาแค่เสมอก็ได้แล้วนัดสุดท้ายนัดหน้าเนี่ยนะฮะนัดที่ จะเปิดบ้านเจอเชียงรายเก็บสามแต้มได้รวมสองนัดในสี่แต้มก็เป็นแชมป์เหมือนกันนะครับดูจากเงื่อนไขดูจากตัวผู้เล่นความพร้อมต่างๆนะฮะบวกกับการได้เบรกทีมชาติทำให้นักเตะที่อาจจะมีปัญหาความฟิตเนี่ยกลับมามีความสมบูรณ์มากขึ้นผมว่าบุรีรัมย์มีโอกาสบุกมาชนะไม่น่าจะยากนักนะครับแต่ว่าสกอร์ก็คงจะไม่ได้แบบยิงกันถล่มทลายนะฮะน่าจะมีการชนะกันสักหนึ่งประตูไม่น่าจะมากไปกว่านี้นะครับผมว่าบุรีรัมย์สามแต้มเต็มตามความคาดหมายครับ ส่วนคู่ต่อมาครับไปดูเกมระหว่าง บี จี ปทุมนะฮะเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี คู่นี้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับเจ้าถิ่น บี จี ข่าวดีก็จะมีเดียโก้หรือซานโตนะครับโพเทแบนกลับมา รวมถึงธีรศิลป์แดงดากองหน้าก็กลับมาฟิตเป็นทางเลือกในแดนหน้าได้เกมรับปัญหาใหญ่คือการขาดสองตัวต่างชาติครับวิกเตอร์การ์โซกับอเดตุนเยสติดโทษแบนแต่ก็จะได้อีซานอีฟานฟานดี้นะครับกองหลังเนี่ยกลับมาหลังจากไปรับใช้ทีมชาติเช่นเดียวกับน้องชายอย่างอิกซานฟานดี้ที่ยิงคนเดียวสองประตูในเกมกับฟิลิปปินส์นะครับก็พร้อมมาเป็นตัวจริงได้กองหลังก็คงจะเป็นการจับคู่กันของอีฟานกับทางจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับคือถ้าจักรพันธ์เห็นว่ามีเรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กน้อยถ้าเล่นไม่ได้จริงๆก็ยังมีตัวเลือกอื่นๆนะครับก็อาจจะใช้สรวุฒิเกิดผลนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางทศพลชมชนมายืนก็ได้ นะฮะทางซ้ายก็เป็นอภิสิทธิ์ทางขวาก็เป็นทางสันติภาพจันงอมกลางก็มีพร้อมทั้งสารัตนะฮะรวมถึงคนที่เล่นทีมชาติได้โดดเด่นอย่างชวัฒน์วีรชาติ แล้วก็วรชิตกฤษศรีบำเพ็ญนะครับก็ดูจากสภาพทีมก็ค่อนข้างโอเคนะขาดแค่กองหลัง ส่วนฝั่งของการท่าเรือครับไม่มีสันโบนิยาซึ่งบาดเจ็บแล้วก็เหนื่อยจากการรับใช้ทีมชาติมานะครับในช่วงฟีฟ่าเดย์กองหน้าเนี่ยอดิศักดิ์ไกรสอนอาจจะได้ลงสตาร์ตตัวจริง แต่ว่าฟอร์มตอนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าธีรศักดิ์เผยพิมายมีโอกาสสอดแทรกครับ เซโกโซเลสโพเตอร์แบนกลับมาช่วยทีมได้นะครับส่วนในแนวรับเนี่ยนัดนี้เดวิดโตเรชล่าน่าจะกลับมาเป็นตัวจริง ยืนคู่กับวรวุฒินามเวศ นะฮะ ส่วนในแดนกลางเนี่ยโกซุนกีนะครับลงเล่นตัวจริงแน่นอน ในขณะที่ศิวกรจกุปราศาสตร์ต้องรอเช็คความฟิตนะครับก็จะเป็นโอกาสของวิลเลียมไวเดอร์โซที่จะลงเล่นตัวจริงต่อเนื่องอีกเกมหนึ่งหลังจากไปรับใช้ทีมชาติยูยี่สิบสามมา ก็ถ้าดูจากความพร้อมต่างๆนะครับมีบดินทร์ผาลาด้วยนะครับที่เด่นจากทีมชาติมารวมถึงประกรณ์เปรมพักคือดูองค์ประกอบทีมแล้วเนี่ยบวกกับเป้าหมายนะครับ บี จี ถ้าต้องการจะยืดระยะการลุ้นแชมป์ต่อไปก็ต้องชนะเกมนี้นะฮะการท่าเรือเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะห่างจากโซนไปเตะ เอ เอฟ ซี Champions League แล้วแต่ว่าก็ยังต้องการโมเมนตัมนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยจากตาม ศูนย์สอง พลิกกลับมาชนะโคราช สามสอง ได้นะครับก็เห็นถึง passion ในการต้องการชัยชนะของนักเตะนะครับมี character ขึ้นมาผมว่ายังไงก็ตามเกมนี้เป็นเกมที่สูสีกันมากนะครับแต่เรื่องของความเด็ดขาดในการจบสกอร์เนี่ยต้องยกให้ บี จี เพราะว่ามีทั้งธีรศิลป์มีทั้งอิกซานนะครับยังไม่รวมไปถึงกองหน้าอย่างเจรบสัมภาวดีนะที่ก็พร้อมจะออกมาลงมาสอดแทรกเหมือนกันนะครับส่วนทางท่าเรือเนี่ยปัญหาคือกองหน้าไม่ว่าจะเป็นโบนิยาที่เจ็บอดิศักดิ์ที่ฟอร์มตกลงไปนะครับดาวรุ่งอย่างธีรศักดิ์เองก็ต้องการเรียกว่าประสบการณ์อีกพอสมควรเหมือนกันนะฮะที่จะขึ้นมาเป็นตัวปิดสกอร์ที่เด็ดขาด เทียบกับทีมอื่นๆนะครับผมว่าเกมนี้ บี จี มีความพร้อมมากกว่าแล้วก็เล่นในบ้านด้วยโอกาสที่จะเฉือนชนะสักหนึ่งประตูเนี่ยก็เป็นไปได้มากกว่านะครับผมว่าวันนี้ บี จี สามแต้มเต็ม แล้วก็อีกคู่ในคู่สุดท้ายครับเป็นเดร์บี้แมตช์ของล้านนานะครับระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเชียงรายก็ต้องการรักษาแต้มเพื่อจะอยู่ในโซนไปเตะ เอ ซี แอล นะครับในขณะที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยเชียงใหม่ปัญหาคือวันนี้ไม่มีทั้งเอกนิษฐ์ปัญญาและก็บิโรซิมาซึ่งติดสัญญายืมตัวมานะครับและตอนนี้เนี่ย ต้องการชนะรวดสิบห้าแต้มเต็มในห้าเกมที่เหลือเพื่อจะมีลุ้นอยู่รอดในทางในทางทฤษฎีนะครับแต่ทางปฏิบัติก็คงยากมากเพราะว่าตอนนี้มีแต้มตามหลังทีมในโซนปลอดภัยอยู่สิบสี่คะแนนเลยนะครับก็โหโอกาสจะรอดคือต้องเก็บสิบห้าคะแนนเต็มแล้วก็ต้องแช่งทีมอื่นให้แพ้ด้วยให้แพ้หมดเลยด้วยนะครับดูจากตัวผู้เล่นที่ขาดเอกนิษฐ์กับบิวไปเนี่ยส่งผลมากแน่ๆในขณะที่เชียงรายเนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าเยอะนะครับกองหน้าอย่างเฟลิเป้โมริมเกเตอร์สันนะครับพิธิวัฒน์กองกลางที่ได้พักจากทีมชาติไปไปเล่นทีมชาติมาเนี่ยความฟิตเต็มที่เล่นร่วมกับศิวกรเตตระกูลนะครับโจนาธาวาซูร่ากองหลังอย่างบรินเนอร์เฮลิเก้นะครับก็เป็นตัวหลักได้เหมือนเดิม ดูมุมไหนก็ไม่น่ามีโอกาสพลิกล็อกเลยนะครับผมว่าเชียงราย สาม แต้มเพื่อจะการันตีในการอยู่ในพื้นที่ไปเตะ เอ ซี แอล ยังไงก็ สาม แต้มครับอยู่ที่ว่าจะยิงมากยิงน้อยซึ่งผมว่าถ้าเกิดประตูแรกมาเร็วเนี่ยสกอร์ที่สองก็อาจจะตามมาด้วยนะฮะมีโอกาสชนะขาดคู่นี้ผมมองว่าเชียงรายไม่มีพลิกล็อกครับสามแต้มเต็มแน่นอนอันนี้ก็เป็นวิเคราะห์เกมนะครับสามคู่ที่ฝากกันวันนี้วันไหนมีบอลไทยเตะก็มาพบกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์เกมแบบนี้นะครับฝากกันที่ ไลน์ แอดด้วยนะฮะ แอดแมนโกสินครับเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวสารบอลไทยได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่เพจแมนโกสินด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ